คนเก่าเล่าเรื่องวันนี้ มีภาพจากปกนิตยสารเฉิดฉันโสภา เมื่อปีพ.ศ. 2511 หรือเมื่อ 50 กว่าปีที่แล้ว เรามาดูแฟชั่นสมัยคุณยายยังสาวกันนะครับ สำหรับดารานางแบบท่านนี้นั่นก็คือ คุณโสภาณรงค์ฤทธิ์ รายละเอียดอื่นๆ ทางแอดมินก็จนด้วยกล่าวไม่สามารถสืบหามาให้ท่านได้ชมได้ แต่เราก็จะมาชมแฟชั่นสมัยก่อนกันนะครับ แต่ละชุดนี้ก็ทันสมัยไม่เบาเลย จริงชุดสีขาวโบสีชมพูนี่แน่ด้วย นึกว่าวัยรุ่นสมัยนี้กันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากว่าคุณโสภาณรงค์ฤทธิ์ ปัจจุบันนี้มีชีวิตอยู่ ก็คงจะรวมๆ 70 กว่าปีแล้วอายุของเธอ วันนี้ก็เอาแฟชั่นมาให้ท่านได้ชมเพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้ากับช่องคนเก่าเล่าเรื่อง สาระ ความบันเทิงของเก่าเรื่องเก่าแก่โบราณ กด Subscribe กดไลค์เอาไว้จะได้ไม่พลาด วันนี้ขอลาไปแล้ว สวัสดีทุกท่าน